ตัวไหนอ่ะ เอาอะไรมาเล่นนะมีตัง มีตังลูกทำอะไร เอามาเล่นในบ้านทำไม ไม่ต้องเอามาอวดแม่เลย พอแม่รู้ถึงเห็นไหมเห็นไหม เป็นไง พอแม่เห็นถึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ใครเอามา ใครเอามา ตัง ใครเอามา ไหนบอกแม่สิ สนุกเขาละค่ะ นี่ไปเอาจิ้งเหลนมาทุกคนทุกคนทุกคนดูดู ดูดูนายทำดูนายทำนี่คาตาเลยหลักฐานนี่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 แล้วทำแบบว่าฉันไม่รู้เรื่อง นี่ค่ะทุกคนนี่นี่จริงไหม มีตังค์ใช่ไหม มีตังค์ มีตังค์ครับ มีตังค์เอามาใช่ไหม จะบอกว่าไม่ได้ไง ก็แม่เห็นว่ามีตังพาเข้ามาใช่ไหม จริงป่ะ จริงไม่จริง ตอบแม่ก่อนจริงไม่จริงน่ะ ดูดูทุกคนดู โอ้ยมีลีลาก็มีลีลา นี่ นี่ค่ะทุกคน นี่เลย ใคร เอามา ใครเอามาครับ มีตัง ตัง ใช่ไหม ไม่ต้องหลบหน้าแม่เลยมองหน้า ไม่ต้องมากิ๊บป๊อกกิ๊บป๊อกกับแม่เลย แม่รู้เนี่ยน้องหางขาดแล้วเห็นไหม เห็นไหม เอาน้องไปปล่อย เร็ว ตัง ตังครับ ตังครับ ไม่ เล่น หางน้องหางน้องมาหางก็ขาดมาแม่จะพาน้องไปปล่อย เร็ว ไม่ได้เรื่องเลยมีตังอ่ะ ไม่ใช่กินนะคะทุกคนนี่ เอามาเล่นเอามาคาบเล่นเนี่ย ดูดูดูเอามาเหวี่ยงเล่นค่ะทุกคนเนี่ย ดูดูเป็นไหม โอ้ยเนาะ น้องตายแล้วด้วยใช่ไหม โอ้โหโอ้โห โอ้โหเวียง ไปแล้วแม่จะกวาดแล้วไม่ได้เลยอันตรายแล้วลูกนี้เล่นไม่รู้เรื่อง ลีลาอุ้ยโอ้โห ให้ตัวแค่นี้ลีลา ตายแล้วทุกคนเอ็มไม่เห็น ด่าราม่ากันนะคะทุกคนอย่าราม่ากันเนาะ คือเรามาเห็นตอนที่น้องไปแล้วอะค่ะทุกคนนานลีลาค่ะทุกคนค่ะ แล้วเขาก็ไม่ใช่ได้กินด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเอามาเล่น เอามาเตะเหมือนลูกฟุตบอล แล้วก็จะทำเป็นว่าฉันไม่รู้เรื่อง เอาวิ่งต่อวิ่งไล่ นอนก่อนนอนก่อน โอ้นานทุกคนนี่ นี่ โอ้ยเหลือเกินลีลาลีลาทุกคนลีลามาก ลีลาจริงๆนี่นี่ตีลังกาเล่นค่ะทุกคนทุกคนโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยโทษ เฮ้ย มีตังเอ้ยมีตัง ภูมิใจจริงๆเนี่ยมีตังเนี่ยโอ้ลีลาค่ะทุกคนค่ะ จระเข้ควาดหางและตัวแค่นี้ จิ้งเหลนตัวนิดเดียวโอ้ยจระเข้ควาดหางเลยนะพ่อคุณเอ้ย เป็นไงหอบเหนื่อย เป็นไงล่ะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเหนื่อยเลย ใช่ไหมมีตัง ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ มีตังเกเร ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ไหนตอบแม่ดิ มีตังเกเรใช่ไหม ใช่ไหม อะ เกเรนี่ มีตังอะเกเรจัง เชื่อเลยนะมีตังเนี่ย ใช่ไหม มีตัง จระเข้ควาดหางไปเลยค่ะ เหนื่อย อย่าดราม่ากันนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน จบคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย